สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 689 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะคะ หลากหลายรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ รายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะ รายการที่9นะคะ รายการที่10นะคะ รายการที่11นะคะ รายการที่12นะคะ รายการที่13นะคะ รายการที่14นะคะ รายการที่15นะคะ รายการที่16นะคะ รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ นี่นะคะ องค์นี้จะมีมวลสารมีคราบรักแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 21 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ หลวงพ่อทิมวัดไร่วารีนะคะ องค์นี้วัดละหารไร่นะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ มันจะมี2พิมพ์นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ อันนี้น่าจะขี่ เม่นนะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ฝังตะปู2ดอกนะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือกดนะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อผิวเนี่ยคล้ายๆเนื้อกระไหร่เลยนะคะ องค์นี้นะ เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 32 นะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ รายการที่ 33 นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีพ.ศ. 2511 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นหลวงพ่อแดง ปี 2503 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ หลวงพ่อคูณเจริญพรร่างนะคะ วัดแจงนอกปี 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ ช้างสามเศียรนะคะ รศ. 127 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญ พ่อท่านคลิ้งนะคะ พศ. 2521 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ หลวงพ่อคูณ พุทธซ้อนนะคะ เป็นเหรียญเสมา ด้านหลังจะเป็นหลังแบบนะคะ รายการที่ 39 นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังหมู 9 ตัวนะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ รายการที่ 41 นะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังหนังสือนะคะ วัดช้างให้นะคะ 42 นะคะ ปิดตาหลวงพ่อกล้วยนะคะ ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตานะคะ 43 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ 44 หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ด้านหลังมีโรยมวลสาร 45 นะคะ เป็นพระรอดนะคะ 46 พระปิดตานะคะ อันนี้ชุบรักสีแดง ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ 47 นะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ 48 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ 49 นะคะ เป็นพระผงของขวัญนะคะ หลวงพ่อปากน้ำ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 50 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ปี 2513 นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ